กว่าสิ่งที่ท่านเนตรจะขอ
ใครจะมีความสุขเท่าทะเลคนนี้ไม่มีอีกแล้ว นางทวันเจ้าเอ๋ย
ท่านดีใจอะไร
ข้ามีข่าวดีมาบอกดังที่ข้าบอกเธอไว้ ว่าอีกไม่กี่วันข้าจะนำข่าวดีมาส่งและณในยามนี้ นี่คือข่าวดีที่ข้าจะบอก ข้าขอเธอ จากองค์กุสุมาเป็นคู่แต่งงาน
อะไรนะท่านเนตร ฉันบอกแล้วไง สิ่งอื่นหมื่นแสนมีให้ขอทำไมไม่ขอ ทำไมต้องมาขอฉันด้วย
จริงอยู่ว่าสิ่งอื่นหมื่นแสนมีมากมายแต่ข้าทะเลไม่ต้องการแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่ข้าต้องการนั่นก็คือเจ้า
ท่านเนตร ท่านรักเราได้ แต่เรารักท่านไม่ได้
ทำไมเจ้าพูดอย่างนั้น
ฉันแต่งงานกับเธอไม่ได้
ทำไมถึงพูดออกมาแบบนี้ จะมาตัดสวัสดิ์ข้าทะเลชนี้ไม่ได้ เมื่อค่ำคืนก่อนเรียนนอนเคียงคู่กัน เพราะอะไร ทำไมถึงจะแต่งงานกับข้าไม่ได้
ฉันแต่งงานกับเธอไม่ได้
เพราะอะไรถึงแต่งไม่ได้
ฉันแต่งงานกับเธอไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้
ฉันเป็นพระมเหสีของกุสุมาที่รักไงล่ะ เชื่อฉันหรือยัง
ไม่จริง
ฉันบอกเธอแล้ว ว่าเราสองคนแต่งงานกันไม่ได้ ท่านรักฉันได้ แต่ฉันเป็นอะไร รักเธอไม่ได้ท่านนี่
ไม่จริง จะโกหก
ฉันไม่โกหก
ถ้าเป็นเรื่องจริงทำไมบอกตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน
ฉันปกปิดเธอ จริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่พ่อหลวงตะวัน ฉันคือฟ้าหญิงธนาดา เป็นเมียของกุสุมาที่รัก
ข้าไม่เชื่อ
เธอเชื่อฉันเถอะ
เรื่องครั้งนี้ ข้าจะต้องได้ยินจากปากองกุสุมาที่ราชองกุสุมาอยู่ไหน
ฉันไม่รู้อย่านะท่านนี่
ข้าจะไปหาองกุสุมา
ใจ มนุษย์ สุดจะดี นี่ และน้อง คำว่าพอ มนุษย์นั้นไม่มี นี่ชะไหน ฟังผมนั้น จะพัน นา ขอจาละไง ลึก แค่ไหน ใต้เหนือ เหลือทะเล ยามผัวสุขเมียหรือก็สุขเมียเข้า มาสุขมาสบ เมียมาประสบเมียมาสุขมาสิน ยิ้มสว่างแสง ไม่สวยตกหมดยกสัก ผลักหัวเส เคยสวนเส มาซบเศร้า ไอ้เศร้าสม น้ำตาลวง ดวงใจลุกสุด เสียงสั่ง สวรรค์พัง ดังฟ้าผ่า มันสาสม นึกสนุก ทุกสนอง ต้องตรอมตรม มันรัก ระบม เจียนบา สุดจ้าบัน เมียผมนี้ ดี นะ รักเมียไม่น้อย รักฉันชอย รักร้อยช้าง ดังเมียฉัน รักปวนเปลี่ยนรักเปลี่ยนแปลง รักแบ่งปัน ไม่รักกัน เสียดีกว่า มันน่ากลัว ลงชายช่อง ผมเชิดชู อยู่ใกล้ชี เมียลงผิด คิดพลัง ไม่รักผัว ผัวพ่ายแพ้ เมียแปรผัน แม่พันผัว จะฆ่า ตัว ผัวตาย ไว้ชีวัน ให้เมียอยู่ ในคู่ อย่างเรา รักจนหัว อดเคียงไกล ได้เคียงคู่ อยู่เคียงควัน ผัวดิ้นดับเมียกลับกลาย ตายจากกัน ไม่ลืมรัง รักนิรันดร์ ที่บ้านไร ดาบในมือแหลมนี้พี่ลาก่อน น้ำตานองต้อง กระหน่ำทำชะไหน แทงจ้าจ้า แทงจ้าจ้า จักจวง กลางดวงใจ เลือดก็ไหลตายเพราะรัก ปักปุรา ตายเถิดเรา เขา ผู้แพ้ รัก มาเสียหลัก รักถล่ม ลมทลาย เป็นบทเรียน สอนเรา เข้าตำรา หลงมารยา ยวนหัว จนตัว ตาย
อนิจจาน่าสงสาร
ท่านรา ท่านราพี่ลาก่อน
ช้าก่อนทุกคน
เป็นเวลาเดียวกับขุน
จะมาห้ามเขาทำไม
เข้ามาห้ามองค์กุสุมาไว้พอดี
ฟังเจรจา ความมือจับ ใจเย็นก่อนครับพ่อคุณ
กูจะตายอยู่แล้วมึงจะมาหวานอยู่อีก
สร้างเรื่องภาวะ ว้าว ออกมา บรรทูลเขาไว้ ได้เหตุไฉน อย่างไรละนา จึงคิดสิ้นท่า สถาน บอกเลยเถิดนาบอกมาเถิดนั้น ผมก็ยังหวั่นใจไว้ ใหญ่ จึงซาดิสผิดธรรมดา จึงคิดจะฆ่า ตัดคอ ใช่คุณคง ฟังร้องขอ
ไม่ต้องมาห้าม
ฟังผมเอ่ยคอ กล่าวไข มารู้สึกต้น ของต้นตอ
ห้ ทำไม
เลิกหา เล่นต่อ ตุ้มตา
หมดเวลาทำการแสดง
ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากกลุ่มศิลปินฟอร์มใหญ่สายอาชีพ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ศิลปินพี่น้องทุกท่านนะครับนะแล้วก็พี่ๆดาราศิลปินทุกท่านที่ลืมไม่ได้กล่าวขอบคุณผู้ติดต่อประสานงานนะครับนะขอบคุณสำหรับกระแสเสียงแสงไฟที่มอบให้ให้เกียรติพวกเราทีมงานบรรทูลสอเทราชน้องโอ๋นพเก้าพระเอกเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ศิลปินในทีมงานทุกท่านนะครับนะมาร่วมประดับเกียรติให้กับคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณขอให้คุณพ่อนั้นไปสู่สวงสวรรค์นะครับนะ